หลายๆคนนะคะ กลัวกับการลงปลูกสายป่านดวงใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะลงปลูกยังไงดี ไม่รู้ว่าควรใช้กระถางแบบไหนหรือว่าใช้วัสดุปลูกยังไงนะคะ วันนี้นะคะเพนจะมาลงปลูกให้ทุกคนได้ดูค่ะ ง่ายๆเลย แล้วก็จะแนะนำวิธีและเทคนิคการลงปลูก ให้น้องมีโอกาสรอดด้วยนะคะ ไปชมกันเลยจ้า
Rookie P How to.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเพนจะมาแนะนำนะคะ วิธีการปลูกสายป่านดวงใจใบเงินนะคะ ซึ่งมันสามารถใช้กับสายป่านดวงใจได้ทุกๆสายพันธุ์เลย แต่ที่เลือกเอาใบเงินมาทำให้ดูนะคะ เพราะว่าใบเงินเป็นตัวที่แบบเยอะสุดยุ่งยากสุดใดๆสุดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันนะว่า เริ่มต้นเลยเอามาพักฟื้นแล้วลงปลูกอะไรยังไงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะทุกคน นี่เป็นสายป่านดวงใจใบเงินนะคะ เป็นล็อตล่าสุดที่เพนแบบเพิ่งนำเข้ามาเลยนะคะ เพนได้ทำการพักฟื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะ จัดส่งให้ทุกๆคนนะ ถ้าทุกคนจะสังเกตนะก็คือเพนพักฟื้นให้น้ำแล้วก็รอให้วัสดุปลูกหายชื้นหน่อยก่อนนะคะ นี่เห็นไหมว่ายอดใหม่ออกเต็มเลยนะคะ เพนถึงจัดส่งให้ทุกคน และช่วงหลังมานี้นะ อากาศร้อนมาก ส่งน้องยากมาก จนไปค้นพบวิธีส่งให้แบบน้องแบบร้อนน้อยที่สุดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าให้ฟังนะ อ่ะ ถือซะว่าเราพักฟื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ การพักฟื้นเนี่ยเพนทำไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ตอนนี้เพนพักฟื้นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเพนก็คิดว่าจะมาลงปลูกในกระถางให้ดูกันนะคะ จริงๆอ่ะเพนมีไปแล้วกระถางแบบเนี้ยที่เป็นแบบคอลเลกชันสายป่านดวงใจทั้งหมดนะ แต่ มีเพื่อนฉกไปทุกคน มีแบบนี้ให้เพื่อนไม่เอา เพื่อนยกไปทั้งกระถางเลยจ้า เราก็เลยต้องมาลงปลูกของเราใหม่นะ อันนั้นยาวแล้วด้วยนะ โอเค ตอนนี้เพนก็คัดเลือกมาประมาณ3กระถางนะคะ เพื่อจะลงปลูก ในกระถางนี้กัน ถ้าใส่ไปกระถางเดียวอ่ะ มันจะดูไม่ค่อยเต็ม มันจะไม่ค่อยสวย เห็นปะ มันน้อยไป ต้องสัก2กระถางกำลังดี แต่ก็เดี๋ยวจะมาเลือกดูว่าแบบ กิ่งไหนก้านไหนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเลือกลงไปนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มลงปลูกกันเลยนะทุกคน ทุกอย่างมีอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลย ต้องมีสายป่านดวงใจใบเงินก่อนนะ หรือสายป่านดวงใจสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ถ้าอันนี้ใครสนใจนะ ทักแชทมาที่เพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวใต้คลิปจะขึ้น ลิงก์ของ inbox เพจให้นะคะ ตัวนี้นะคะต้องมีน้องนะคะ แล้วก็ต้องมีนี่เลยวัสดุปลูกสำหรับไม้อวบน้ำนี่นะคะ ของเพนก็ต้องใช้ดินสูตรตัวเองอยู่แล้วนะคะขายของ นี่คือวัสดุปลูกไม้อวบน้ำสูตร Rookie P นะทุกคน วัสดุปลูกจะโปร่งมากเลย อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าไอน้ำมันขึ้นนะ นี่ เป็นวัสดุปลูกสูตร Rookie P นะ ซึ่งไซส์นี้ประมาณ1กิโลนะทุกคน แล้วก็มีกระถางที่เราชื่นชอบนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะมารื้อวัสดุปลูกเก่าของเขาออกก่อนนะ เดี๋ยวขอรื้อไปด้วยและพูดไปด้วยนะ อันนี้กระถางแรก ทำไมต้องรื้อวัสดุปลูกเก่าออก นี่นะ ให้บีบกระถางแบบนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆร่อนออกมานะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ วัสดุปลูกที่เขาเลี้ยงมาจากต่างประเทศนะคะ คือส่วนใหญ่เขาจะเป็นเนี่ยเดี๋ยวเพนให้ดูชัดๆ นี่เห็นไหมว่าเขาจะเป็นพีทมอสนะคะ แล้วผสมเพอร์ไลท์นิดเดียวเองนะคะ มันทำให้วัสดุปลูกเก็บความชื้นได้ดี แต่มันดีเกินไปสำหรับประเทศไทยที่มีอากาศร้อนนี่ทุกคนเห็นไหมเจอละหนึ่งอัตราคือใบเหลืองนะคะ เนี่ยมันดีเกินไปนะคะ ในไทยก็ต้องการวัสดุปลูกที่โปร่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรรื้อวัสดุปลูกเก่าออกก่อนนะ อาจจะไม่ได้รื้อออกทั้งหมดอะแต่ก็รื้อออกให้ได้มากที่สุดนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะทุกคนอยากให้ดูกระถางนี้นะ นี่ขนาดพักฟื้นอย่างดีประคบประหงมอย่างดีนะ ยังมีใบลงใบเหลืองนะนี่ ซึ่งอันนี้มันเหลืองแบบเหมือนฉ่ำน้ำเราจะเด็ดออกนะคะ มันไม่ได้เหลืองแบบแห้งๆนะ อันนี้เด็ดออกเพื่อกันมันลามไปใบอื่นนะคะ ประมาณนี้ที่เราเอาออกนะคะ เราพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมกระถางที่จะปลูกนะคะ นี่ เราก็จะได้สายป่านดวงใจที่เรา นี่นะ รื้อออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่ รื้อวัสดุปลูกออกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดลงปลูกในกระถางกัน มาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระถางของเรา อันนี้ไม่ใช้ละ อันนี้เอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเหลือ ถ้าเหลืออันนี้เดี๋ยวจะเอาไปแบ่งขายเป็นเส้นให้ทุกคนกันนะคะ ทุกคนถามเข้ามาบ่อยมากเลยว่าแบบเมื่อไหร่จะแบ่งเป็นเส้นนะคะ ช่วงนี้ยังยุ่งอยู่ ก็เลยขอเวลานิดนึง นี่ค่ะทุกคนกระถางที่เราเตรียมไว้นะ แต่เนื่องจากที่รูระบายน้ำทางก้นเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ จริงๆต้องมีตัว วัสดุรองพื้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะแต่เผอิญวันนี้นะคะ หินภูเขาไฟไซส์ 02 ของเพนหมดเพนจะใช้ 01 แทนซึ่งมันจะเล็กกว่า 02 นี่นะคะแบบนี้ มันก็จะรองตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเพนจะเอา ทิชชู่มาลอง นี่นะคะทิชชู่ แต่ไม่ได้ว่าลองไปทั้งหมดอย่างนี้นะ จริงๆมันจะมีเป็นตะข่ายสี่เหลี่ยมอะเป็นตะข่ายคล้ายๆมุ้งลวดอะวางได้นะแต่เพนอะยังไม่ได้ไปซื้อ เพนก็มักจะใช้ทิชชู่เนี่ยก่อนเพราะว่าทิชชู่อะรู้สึกว่าแบบมันเหนียวทุกคนแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ น้ำก็ซึมผ่านได้นะคะเพนก็จะใช้ทิชชู่ลองไป ทั้งก้น เรียบร้อยทิชชู่รองแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เอาหินภูเขาไฟนะปกติเพนใช้เบอร์ 02 แต่วันนี้เบอร์ 02 หมดเพนก็จะใช้เบอร์ 01 แทนนะคะ รองไปที่ก้นกระถาง แบบนี้ เรียบร้อยเกลี่ยให้เรียบร้อยนะ ต่อไปก็จะเป็นวัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกเพนก็ใช้นี่เลยวัสดุปลูกนะคะสำหรับไม้อวบน้ำสูตร Rookie P นะคะเป็นสูตรของเพจเองนะคะถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์รายละเอียดนะคะไว้ให้ใต้คลิปนะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเอาไป ปรับใช้กับไม้ใบได้ด้วยนะคะซึ่งจะมีสูตรการผสมให้นะ เราใช้วัสดุปลูกสูตร Rookie P นะคะซึ่งนี่อยู่ในถังมีแล้วนะคะทุกคน เราจะเอาใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ นี่นะ เราจะใส่ปูก้นไปนิดนึงแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้นะคะสารกันมดเพลี้ยแมลงหนอนในดินนะคะตัวนี้จำเป็นต่อสายป่านดวงใจมากเพราะ เขาชอบมีเพลี้ยแป้งทุกคนใช้เท่าไหร่ส่วนใหญ่คนจะถามว่าใช้กี่กรัมซึ่งจริงบางทีเราไม่ได้ชั่งแต่เพนจะเน้นเขาเรียกโรยให้ทั่วกระถางแบบนี้ โรยให้ทั่วนะคะ ทำไมต้องโรยให้ทั่วเพราะว่ามันออกจะได้กระจาย ออกฤทธิ์กระจายทั่วทั้งกระถางนะคะทุกคนตัวนี้เดี๋ยวก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะคะสนใจสั่งซื้อได้นะ แล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆว่าโรยทั่วกระถางแบบนี้นะ เมื่อเขาโดนน้ำเวลาเรารดน้ำสารเขาก็จะออกฤทธิ์นะคะอันนี้เป็นวิธีสำหรับปลูกใหม่แต่ถ้าใครปลูกไปแล้วก็โรยบนหน้าดินนะคะ มาต่อไปเราก็จะมาจัดเขาเรียกอะไรอะ ตัวสายป่านดวงใจเพื่อจะลงกระถางนะ จะได้ เพนขอลากอันนี้เข้ามานะเพราะว่ามันจะได้ไม่เลอะ นี่เอาไปก่อน นี่นะคะ เราก็ต้องมาจัดกันว่าอันไหนสวยอะไรยังไงอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะมันจะมีบางเส้นก็ยาวโดดมาอยู่เส้นหนึ่งเลยนะ เราก็ลงปลูกนะคะ ตัวสายป่านดวงใจใบเงินเนี่ยมักจะ เรื่องเยอะในช่วงเวลาที่ พักฟื้นนะคะ แต่ถ้าเขาตั้งตัวได้ก็คือโอเคเลยอยู่ยาวๆ ไม่มีปัญหาอะไรก็ระวังอย่างเดียวคือเรื่องอากาศร้อนนะคะทุกคน อากาศเนี่ยคือถ้าร้อนปุ๊บก็ใบเหลืองเลย ก้านเน่าฉ่ำน้ำอ่ะ เพนทำคลิปแบบฉ่ำน้ำให้แล้วอ่ะถอยให้ดูหน่อย อ่ะเพนก็จะเริ่มสางก่อนนะ อันนี้จะทำให้ดูเลยนะ เพราะว่าบางคนเอาไปปลูก พี่คะมันขยุ่มกันไม่สวยกันสางก่อน นี่สางเป็นเส้นๆ เราจะได้ดูว่า ใครควรจะอยู่มุมไหนนะ อ่ะ อันนี้คร่าวๆที่เรา ลองสางดู มันจะมีเส้นเนี้ยที่มันจะยาวไปพิเศษเลย เพนก็จะเลือกเส้นเนี้ยไว้ตรงกลางๆทุกคน ไว้ตรงกลางๆเนาะ มันจะได้ดูแบบมีอะไร คราวนี้เราก็จะเอาวัสดุปลูกนะคะ ทุกคนดูนะว่าอันนี้มันอยู่ริมกระถางตรงนี้ใช่ไหม เพนจะขยับไปอยู่ให้ตรงกลางหน่อย แต่เพนก็จะใช้วิธีแบบนี้ อ่ะ สมมติเราจัดห่วงประมาณหนึ่ง เราก็จะเอาวัสดุปลูกใส่ไปตรง ริมขอบกระถางฝั่งตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อจะให้มันเป็นแบบหนาๆกั้นไว้อย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ใส่ไปเลย ชึบ นะคะ แล้วก็ ที่เพชรบอกว่ามันจะชอบแบบเขาเรียกอะไรอะ ชอบแบบ ก้านเน่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีเทคนิคให้นะว่าลดก้านเน่ายังไงนะคะถ้าเขาร้อนๆเนาะนี่เราก็ลอง ยกกลับมาเห็นไหม มันก็เริ่มดูเฮ้ยเหมือนออกมาจากกลางกระถางแล้วมันจะได้ไม่ชิดตรงนี้เกินไปนะทุกคน พอเราเริ่มได้ทรงละเราเริ่มได้ทรงละ เราก็มาเอาอีกอันนึงใส่ เราใช้2กระถางนะวันนี้ ทุกคนยอดหักเลยแม่ เสียใจ แต่ใบเงินน่ะเพนจะบอกเลยนะว่ายอดหักยอดนิ่มแล้วก็ตัดออกอ่ะไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะว่าเขาแตกยอดเก่งมากทุกคน อันนี้เพนจะเอาดึงเอาเส้นยาว เพนจะดึงเอาเส้นยาวขอแยกออกมา มาใส่ตรงกลางๆเหมือนกันมันจะได้แบบ ดู เขาเรียกว่า เข้ากันนะ ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนของการจัดอะทุกคนก็คือแล้วแต่ทุกคนชอบนะชอบในสไตล์อะไรเงี้ยก็จัดเลยว่าเอ้ยอยากได้น้องประมาณไหนหรือบางคนอยากได้แบบพันๆกันก็จะถักเปียก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะ <laughs> เพราะว่าอย่างแบบพอ ต้นมันปลูกไปนานๆอะทุกคนจะให้มานั่งแบบสางทุกวันอะเราก็คงไม่สางนะ อย่างพวกสายป่านดวงใจด่างอะที่มันอันยาวๆเป็นแบบ2 เมตรอะเพนก็ไม่สางแล้วนะ ทุกวันนี้ก็ ปล่อยไปปลิวไปตามลม แต่ถ้าวันไหนโรคจิตก็ไปสางอยู่ แล้วแต่อารมณ์เป็นวันๆแน่ เราก็จัดนะทุกคนให้มันดูแบบให้มันดูเป็นพุ่มสวยอะว่าโอ๊ยออกมาจากธรรมชาติเป็นแบบนี้เลยจ้า นะ นี่เลย อ่ะ อีกสักหน่อยนึงเส้นสั้นๆก็เอาไว้ข้างๆก็ได้ค่ะ นี่นะ เอาพาดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาดินอะลงไปเติม นี่ เราก็ดูเนี่ยถ้าตรงนี้มันดูหนาแล้วอะเราก็เอาออกวีข้างๆไป ได้ไหม มียาวอยู่2เส้นไหมเอ่ย อ่ะอันนี้สั้นๆเส้นหนึ่ง อ๋อยอดหักไปจากตรงนี้นี่เอง ไม่เอาละนี้ไม่สวยไม่เอา อ่ะเอาแค่นี้นะเพชรเอาแค่นี้ทุกคน เอาแค่พอสวยๆเก๋ๆ สมมุติว่าสวยแล้วเนาะสมมุติว่าสวยแล้วอ่ะให้ยืดให้ดู อย่างนี้มันจะยังเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเอาไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวยกให้ดู อ่ะคราวนี้เราก็มาโรยวัสดุปลูกนะให้ลงไปในส่วนที่เหลือทุกคน นี่ค่อยๆโรยไป แล้วเดี๋ยวเราจะมีการเขย่าเล็กน้อยเหมือนเซียงซี ค่อยๆใส่นะคะแล้วก็เขี่ยๆเอาเนาะเพราะว่าตัวรากมันจะขยุมขยุมกันเป็นโพรงใช่ไหมเนี่ยเราก็แอบเขย่านิดนึงให้เขาเข้าลงไปนะ อ่ะ ประมาณนี้ หรือถ้าใครจะโรยลงไปเงี้ยมันดูเหมือนจะรกๆบนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราเขย่าเอา นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ให้เขาลงไป นะประมาณนี้คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะแน่นกันมากเพราะว่าวัสดุปลูกของเราโคตรโปร่งนะนี่ดูเลย เนี่ยทั้งหินทั้งเพอร์ไลท์ทั้งเวอร์มิคูไลท์นะ เพนจะใส่วัสดุปลูกแค่นี้แค่นี้นะ ที่เหลือเราจะใส่วัสดุรองหน้ากระถางซึ่งอันเนี้ยเพนจะใช้หินภูเขาไฟทุกคน ก็คืออันที่รองก้นไปเมื่อกี้แหละ ใช้อันนี้เลยเพราะอะไร เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเรารดน้ำแล้วน้ำมันชุ่มชื้นเกินไปอ่ะมันจะทำให้โคนเน่าง่ายนะคะเพราะฉะนั้นวัสดุที่รองหน้ากระถางก็ควรเป็นวัสดุปลูกที่ ไม่เก็บความชื้นมากเกินไปอ่ะอย่างพวกดินอะคาดามะเนี่ยบางทีเพนว่ามันชื้นนานกว่านะคะแล้วก็ ถ้าเป็นพวก popper ที่มันเป็น หินดินเผาอ่ะไอ้นั้นมันก็จะหนักมันก็จะกดมันทำให้ ตัวหน้าดินอ่ะความชื้นในดินอ่ะระเหยขึ้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจริงๆป๊อปเปอร์แนะนำให้เอาไปโรยกับพวกที่ชอบน้ำอ่ะอย่างเช่นพวกตระกูลใบๆนี้เราก็เปิดนะเปิดเหม่งนางขึ้นมานะคะแล้วเราก็เอาตัว นี่โรย นะคะ เขี่ยไปก่อน เติมอีกหน่อยเผื่อเราเขย่า ประมาณนี้นะทุกคนเห็นป้าง่ายมากเลย ง่ายมากเลยแค่นี้ อันนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดกันว่า ให้นางทรงไหนยังไง ขอเอาอันนี้ออกก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเราก็มาจัดอีกทีเพราะว่าตอนที่เราเอาหินใส่อ่ะนางอาจจะโดน เบียดเบียดมารวมกัน เนี่ยอย่างบางเส้นมันคว่ำอยู่เห็นไหมก็หงายเอา นะคะ เราจัดทรงกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วมันก็คงจะต้องเซตอยู่แบบนี้แหละเพราะว่าเราก็คงไม่ได้ไปทำอะไรกับมันละนอกจากรดน้ำเนาะ อันนี้แบบเส้นสั้นๆเนี่ยถ้าใครอยากให้หน้ากระถางมาดูเต็มๆอ่ะทุกคนก็เอาไปเวียนอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย เอาไปเวียนปลูกแบบนี้ก็ได้เอาไปเวียนแบบหน้ากระถางอ่ะให้กระถางมาดูเต็มๆอ่ะ นะ ลงมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเพนยกกระถางให้ดูอีกที ก็ต้องค่อยๆนะทุกคนเพราะว่ายอดอ่อนที่เพนอนุบาลไว้มันเพิ่งออกแบบจริงจังมากนะคะมันก็จะโค้งงอเล็กน้อยแต่พองาม ก็ทำให้มันไปเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ได้นะ คือใบเงินเนี่ยพอเขาตั้งต้นได้ดีอ่ะอย่างเนี้ยเราอนุบาลไว้อย่างดีก่อนจะส่งให้ทุกคนอ่ะ เนี่ยนางยอดแตกเก่งมากเลยทุกคน เราจัดแล้วนะเรียบร้อยมาเดี๋ยวเรามายกให้ดูกันนี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราลงปลูกเสร็จแล้วนะก็จะได้ประมาณนี้ มีสายยาวๆสุดๆอยู่เส้นเดียวนะคะแต่ก็ดีแล้วแหละที่ความยาวมันไล่ๆกันเวลามันยาวมันจะได้แบบลงไปทีเดียวเนาะ อันเนี้ยมันก็อาจจะดูแบบสะดิดสะดิ้งสเปะสปะอยู่นะคะก็ยังอาจจะดูไม่ค่อยลงตัวกลมกล่อมเท่าไหร่ก็ มันเป็นธรรมชาติของมันนะเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันก็ยอดงอกออกมาเพิ่มแล้วก็มันก็คงจะดูลงตัวในแบบของมันเองนะคะอันนี้เอามาให้ดูกันว่าลงปลูกยังไงไม่ยากเลยแต่เราต้องรู้เทคนิคว่าเราควรใช้วัสดุปลูกแบบไหนโปร่งๆนะเราควรโรยหน้าวัสดุปลูกด้วยอะไรเอ้ยโรยหน้าวัสดุโรยหน้าควรเป็นอะไรนะคะแล้วก็การพักฟื้นอะไรของเขาอย่างเงี้ย นะ ซึ่งตัวเนี้ยดูได้เลยว่ายอดแตกดีมากนะคะที่เพนพักฟื้นไว้ให้รอบเนี้ยที่เพนขายแบบทั้งกระถาง ส่งให้ทุกคนไปนะคะที่เป็นกระถางอันนี้นะ เดี๋ยวเราให้ดู นี่นะคะ รอบนี้ที่เป็นกระถางนำเข้า ไซส์นำเข้าเขาจะเป็น3นิ้วอย่างเดียวนะคะ อันนี้นะ ยังมีเหลืออยู่หน้า IG นะ ถ้าใครสนใจไปดูหน้า IG ก็ได้ หรือดูใต้คลิปอะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้วัสดุปลูกแบบเก็บความชื้นได้ดีมากเลยแบบนี้นะคะ ดีเกินไปสำหรับประเทศไทยนะ เราก็เลยต้องเอามาลงปลูกแบบนี้นะคะ แค่นี้แหละเราก็จะได้กระถางของสายป่านดวงใจใบเงินที่ เรียบร้อยลงปลูกง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็แค่รอให้เขายาวนะคะ ถ้าอยาก ต้องบอกงี้ก่อนว่า พอหลังจากลงปลูกแล้วทุกคนจะมีคำถามต่อว่ารดน้ำได้เลยไม่อยู่แดดยังไงใช่ไหมเรามาพูดกันก่อน หลังจากที่ลงปลูกเสร็จแล้วนะคะ เอาไว้ในที่ร่ม นะคะ ที่ร่มไม่โดนแดด เช่นใต้ชายคาลงรถ ใต้ชายคาบ้านที่ไม่โดนแดด แต่แค่มีแสงสว่างเข้ามาแบบนี้นะคะ พออย่าเพิ่งโดนแดดโดยตรงนะคะ 2 อยู่ในที่ลมระบายดี ลมพัดผ่าน ลมโกรกไม่ร้อน ถ้าลมไม่ผ่านเนี่ยมันจะอบใช่ไหม เราก็สร้างลมด้วยการเปิดพัดลมทุกคนนะคะ แล้วถ้าเกิดจะ advance กว่านั้นนะ กลางคืนใครนอนเปิดแอร์เอาไปนอนด้วย แต่อย่าเอาวางลงที่แอร์ตกนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้ง แล้วก็ใบมันจะเหลืองได้ เอาไว้ตรงไกลๆที่แอร์แบบผ่านไปแบบเย็นๆไกลๆก็พอนะคะ แต่ถ้าเกิดใครลำบากก็คือไม่ต้องนะคะ เอาไว้ในที่ร่มไม่โดนแดด แล้วก็ลมระบายดีนะคะ 3 รดน้ำนะคะ กลางคืนในเวลากลางคืนนะคะ สเปรย์ใบได้ทุกคืนนะคะ แต่การรดน้ำเนี่ยเพ้นขอสักประมาณ 3 วันละกัน 3 วันแล้วค่อยรดเนี่ยรดแบบชุ่มลงไปเลยนะ ที่มีน้ำทะลุออกมาเลย แล้วก็พอ นะคะ เดี๋ยวหลักเกณฑ์การที่ว่ารดน้ำกี่วันครั้งดีอ่ะ เดี๋ยวเพนจะมาสอนอีกที เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับวัสดุปลูกนะคะ แต่อันนี้คือเบื้องต้นหลังจากลงปลูกไปแล้วขอเวลาสัก3วัน แล้วก็ค่อยรดน้ำแบบชุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็ดูว่าวัสดุปลูกเริ่มแห้งเมื่อไหร่ก็ค่อยรดนะคะ เพราะว่าแต่ละที่สภาพอากาศไม่เหมือนกัน ลมไม่เหมือนกัน วัสดุปลูกไม่เหมือนกันเนาะ เพนจะบอกเป๊ะๆไม่ได้นะคะ แต่สเปรย์น้ำสามารถสเปรย์ที่ใบได้ทุกคืนนะคะ สเปรย์บางๆพอไหมนะ ไม่ต้องเอาให้ฉ่ำมงนะ เอาที่ใบเขาบางๆอย่างนี้ก็พอ ในน้ำเนี่ย ใครอยากจะผสม ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกรดอะไรที่ผสมน้ำละลายใช้ได้นะคะ ใส่ให้เขานะคะ เขาก็จะได้แบบเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ นี่เลย โอเคนะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน หวังว่าทุกคนจะเลิกกลัวน้องนะคะ สายป่านดวงใจใบเงิน ส่วนใหญ่ทุกคนอ่ะจะอยากได้ แต่ก็จะกลัวที่จะปลูก ลงปลูกเอง เปลี่ยนกระถางเองนะคะ วันนี้เพนมาทำให้ทุกคนได้ดูแล้วนะ หวังว่าทุกคนน่ะจะได้ไปเป็นแนวทางนะคะ ว่าจะลงปลูกน้องยังไง เปลี่ยนวัสดุยังไงนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม